เงินใจมีไม่พอเงินเดือนก็รอนี่มาค้ำคอต้องขอผ่อนสุขภาพไม่ดีแฟนก็ไม่มีบุญบารมีหนูขอก่อน ได้งาน ร่ำรวย ถูกหวย
สาธุ
สาธุ
ได้เงิน ได้ทอง คู่ครอง สาธุ
สาธุ โควิด ไม่เป็น ร่มเย็น สาธุสาธุ
สาธุ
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 สาธุณแหล่งนี้ที่พักจิต
สาธุ
ณ แหล่งนี้ที่พักใจ ณ แหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ ณ แหล่งนี้สายธารใจไหลสู่เรากราบสวีดาสวัสดีทุกท่าน ฤกษ์งามยามดีกับเพลงนี้นะท่าน โอ้มากันมากไหลกับใจหายและนั่นหนูมีปัญหามากมายกับชีวายเพราะมันนั่งเกานั่งคันหายใจไม่เคยออกมาเลยบอกให้ช่างมัน คิดอะไรไม่ออกหรือสอบไม่ผ่านหรืออ่านไม่ออกวันนั้นไม่ก่อนก็แค่บนบอกให้อิทธิฤทธิ์ท่านช่วยทำอืมป้าเชื่อแม่หลวงพี่ตั้งเพลงน้อยได้พันล้านในกระเพาะหลวงพี่ท่านลุงหนูกับจมน้ำแคล้วคลาดล้อมาได้แต่มาติดคอตายเพราะอมเนี่ยหลวงพี่ตั้ง
แนะนำเหรียญหลวงพี่ตั้งเปิดจองสิทธินังเสริมความมั่งคั่งมายาโยมมาเลือกตั้งเหรียญหลวงพี่ตั้งเสริมดวงมันเสริมดังตัวเด่นพลาสติกโอยสับมึงอย่าลั่นตกน้ำไม่ไหมและตกไฟไม่ไหลขอเชิญมาพิสูจน์ว่าของจริงไม่ใส่ห้อยและคริปโตพุ่งมงคลสมัยห้าสิบปีจบจบเพิ่มอายุไขเอาไปวางคำล้อเชื่อเปิดรถไม่ไหลมีญาติโยมมาถามป้องกันตัวได้ไหมเล็งไปที่ขังรับรองหลับไหลครบถ้วนสรรพคุณหาซื้อที่ไหน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ให้สังเกตราคาอย่างเป็นเลขมงคลเข้ามาทำจิตอธิษฐานผมจะแก้ทุกปัญหาหากท่านมีปมขาเข้าอาจจะเดินบนพื้นออกยืนบนน้ำเพราะอำนาจอาคมร้อนอีกแรงอีกด้วยพลังแห่งไฟพลิ้วไหวด้วยอำนาจแรงลมอย่าเพิ่งเชื่อฟันไม่เจ็บแทงไม่เข้ามึงลองดู
จะดีอะท่าน งั้นพิสูจน์เอามีดมามึงเจอกูท่าน
มาสับสับสับสุบสุบเฮ้อมาแล้วไม่สถาน
ของจริงระดับตำนาน
สับสับสับสุบสุบเฮ้อมาแล้ว
ของมาเหรอท่าน
เลือดกูนี่มาแล้วแล้วกูเป็นไรไหม
เป็นไหลเป็นทางเลย เลือดมึงไหลเป็นทางเลยจ้าน
เดี๋ยวกูมา
ไปไหนอะท่าน
ไปปฐมพยาบาล
ใจมีไม่พอเงินเดือนก็รอนี่มาค้ำคอต้องขอผ่อนสุขภาพไม่ดีแฟนก็ไม่มีบุญบารมีหนูขอก่อน ได้งาน ร่ำรวย ถูกหวย สาธุ
ได้เงิน ได้ทอง คู่ครอง สาธุ
สาธุ โควิด ไม่เป็น ร่มเย็น สาธุสาธุ
สาธุ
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 สาธุ อุตส่าห์นั่งฟังพระอาจารย์ตั้งกันตำนานท่านตั้งนานสรุปเฮ้กูจะใครได้บ้างเชื่อตัวเองแล้วกันเพราะทำไงได้งั้นในของแท้เพราะวันก็โดนโจรปล้นมันเดินค้นตามคนมันเพราะของมีคมคุณลองแหละโดยลงมาเข้าไปหยิบหลวงพี่ตั้งมาอมเท่านั้นแหละกึบ
สาธุ
ช็อกโกแลต หวานคอเลยนะ เชื่อปะเนี่ย โอ้เย่เย่เอาตังคืนก็ไม่ได้แม่งนอนอยู่โรงพักกลับกลับ เอาตังคืนก็ไม่ได้นอน
กูนำมอเตอร์ไซค์ใช้ตลปัดให้เขาจังหวะเป็นศิลปะกูเสียสละเป็นนันมาตัดในทุกคณะทักษะและทุกอย่างรถบ้านอย่ามาห้าก้าวหน้าคงฉลัมเพราะกู
กูว่ากูตั้งหากกูทำตั้งนานด้วยความลำบากมากูหากายกันแล้วว่าจะเสติแบบพินาตสกมุนาโหติปลูปาปติกูถึงคติว่าอัตหิอัตโนนาโถ
อย่าโมโหสิ่งของศักดิ์สิทธิ์มันก็เป็นกำลังใจ
ก็ใช่แต่ก็เพราะตัวกูด้วยไง
โอเคสู้ๆเป็นกำลังใจ
อ่าฮะโอเคขอบคุณนะ
Millie's album Bab Bum Bum out now. Tap here for pre-order. Burb Boo.